รักนี้ไม่มีพรมแดน เปิด 6 ดาราสาว ได้แฟนหนุ่มฝรั่งสุดแซ่บแม้จะแตกต่างกันที่ภาษา วัฒนธรรม และระยะทาง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการมาเจอและรักกันในที่สุดทำเอาสาวๆนั้นอิจฉากันเป็นแถว เพราะแฟนหนุ่มฝรั่งของดาราแต่ละคนนั้นแซ่บอย่าบอกใคร จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 วาวานิชารี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานกันสุดๆ ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาววาวาที่ทำคนฮือฮาหลังได้เปิดตัวคบกับเฮนรี่เรนแฟนหนุ่มชาวนิวซีแลนด์ที่เจ้าตัวนั้นถึงกับออกปากเองเลยว่าความรักของคู่ของเธอมีหลากหลายรสชาติมาก ทั้งหวานเปรี้ยวและขม โดยความที่คนรักเป็นคนต่างชาติต่างภาษา จึงทำให้ทะเลาะกันบ่อยกับปัญหาเล็กๆในทุกวัน จึงต้องพึ่งนักบำบัดชีวิตคู่เพราะไม่อยากให้ปัญหาเล็กๆเหล่านี้ทำให้เราสองคนต้องเลิกกันจนปัจจุบันนั้นก็หวานฉ่ำแถมมีแผนวิวาห์กันแล้วด้วยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า อันดับที่ 5 โยโย่สวดี เป็นการเปิดตัวได้หวานฉ่ำมากๆสำหรับความรักของนางแบบนักกีฬาสุดเซ็กซี่อย่างโยโย่สวดี ที่ล่าสุดได้ปล่อยภาพคู่บนเรือทำบรรยากาศสุดโรแมนติกแสงส้มของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน พร้อมกับติดแฮชแท็กของชื่อหวานใจหนุ่มหล่อคนนี้คือ Dexter West หลายคนเห็นแล้วต่างบอกว่าเป็นคู่ที่หวานมาก แถมแฟนหนุ่มนั้นยังหล่อเหลาเอาการอีกด้วย อันดับที่ 4 ติชากันติชา ถูกจับตามองเสมอสำหรับนางแบบสาวติชา ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูแซ่บไปหมด รวมไปถึงเรื่องหัวใจที่เปลี่ยนแฟนทีก็เป็นที่ฮือฮาเอามากๆ รวมถึงหนุ่มคนล่าสุดด้วยที่ชื่อว่านิก บอกเลยว่าหวานแซ่บสุดๆ โดยติชานั้นบอกว่าความรักครั้งนี้แฮปปี้ทุกครั้ง และก็ยังไม่คิดถึงเรื่องแต่งงาน ไม่อยากคิดไกลไปถึงจุดนั้น แถมต้องบอกเลยว่าแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้งานดีสุดๆเลยทีเดียว อันดับที่ 3 สุนารีราชสีมา สร้างความเซอร์ไพรส์ไม่ใช่น้อยสำหรับซูเปอร์สตาร์ลูกทุ่งอย่างสุนารีราชสีมา ที่หลังเปิดตัวคบกับแฟนหนุ่มวอลเตอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ที่อายุห่างกันถึง 20 ปี ซึ่งกำลังปลูกต้นรักกันอย่างหวานชื่นเพราะเห็นได้จากการถ่ายรูปคู่สวีทหวานจนใครเห็นเป็นอันต้องอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียว ที่สุนารีได้ทั้งแฟนเด็กและหล่อเหลาขนาดนี้ อันดับที่ 2 ยิปซีคเรติ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้แฟนคลับได้เขินตามอยู่ตลอดสำหรับคู่ของนักแสดงสาวยิปซีคเรติ และนิโคลัส แฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่ฝ่ายชายนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ก็ยิ่งมีโมเมนต์ความสวีทมาให้เห็นกันบ่อยขึ้น ชนิดที่มดแทบขึ้น IG กันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 กวางฟ้ารุ่ง กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวกวางฟ้ารุ่งยุติธรรม อดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2550 ทำเอาใครๆต่างอิจฉาในความโชคดีของเธอ ที่พบเนื้อคู่หล่อครบเครื่อง อย่างแอนดี้แอนเดรียนซาฮาเลียฟ หนุ่มลูกครึ่งบัลแกเรียรัสเซีย ที่ปัจจุบันก็มีโซ่ทองคล้องใจ เป็นลูกสาวตัวน้อยที่หน้าตาน่ารักมาก บอกเลยว่าชีวิตนี้น่าอิจฉาสุดๆ